เป็นแฟนกันเลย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 
นี่ตัก ตัก ทำอะไรอ่ะ เราไม่คุยกันแค่ 3-4 วันหนูมีแฟนใหม่แล้วเหรอมันเร็วเกินไปปะ
พี่บอส พี่เองก็อยากจะเลิกกับหนูตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะงั้นอ่ะไม่ว่าหนูจะทำอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่อีกแล้ว
ใครบอกว่าพี่อยากเลิกกับหนูหนูจะมาใส่ร้ายพี่แบบนี้นะพี่ไม่เคยพูดเลย
แล้วเรื่องพี่กับนัตตี้ล่ะ หนูกินข้าวนะหนูไม่ได้กินหญ้าคิดว่าหนูไม่รู้จริงๆเหรอ
นัตตี้ที่ตั๊กพูดถึง เป็นพนักงานใหม่บริษัทผมเอง
ลาเต้เย็นไม่หวานที่พี่ชอบค่ะ
เป็นเด็กใหม่ไม่ใช่เหรอทำไมรู้ว่าพี่ชอบกินลาเต้ไม่หวานนะ
เออพี่บอสคะหนูขอยืมเสื้อคลุมพี่หน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าหนูหนาวมากเลยอ่ะ
อ๋อได้สิ เดี๋ยวพี่คุมให้นะ
ถึงกลางคืนเมื่อไรในใจฉันคอย เป็นความสุขเล็กน้อยที่คิดถึงเธอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่บอส พอดีว่าหนูมึนหัว น่าจะเป็นเพราะหนูดื่มที่บริษัทไปนิดนึงอ่ะ พี่ช่วยมารับหนูหน่อยได้ไหม
คือพี่ยุ่งอยู่อ่ะหนูหาวิธีกลับเองแล้วกันนะ
เมื่อเทียบกับตั๊กที่คบกันมาตั้งหลายปี นัตตี้กลับทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายเวลาอยู่ด้วย
พี่บอสวันครบรอบปีนี้พี่อยากได้อะไรเหรอ
เวลาผ่านไป ผมเองก็จะแชร์เรื่องราวต่างๆกับตั๊กน้อยลง
พี่บอสนี่หนูคุยกับพี่อยู่นะ
เฮ้ย ของขวัญอะไรฮะวันๆคิดจะซื้อนู่นซื้อนี่อ่ะ
ร้านคาเฟ่เปิดใหม่ใต้ตึกหนูอ่ะอร่อยมากเลยพี่อยากมาชิมหน่อยไหม
อะไรอ่ะพี่บอสหนูอ่ะไม่ได้จะซื้ออะไรเลยหนูจะซื้อให้พี่ต่างหาก
เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกแล้วอาจจะกลับดึกหน่อยไม่ต้องรอนะมีธุระ เฮ้ยอาทิตย์หน้ามีหนังเข้าใหม่ไปดูด้วยกันปะ
อาทิตย์นี้กูไม่ว่างว่ะพอดีกูมีนัดเมียแล้ว
เออกูก็ไม่ว่างเหมือนกันว่ะ
พี่บอสมันเป็นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมคะหนูชอบดูพอดีเลยอะขอไปดูได้ไหม
ได้สิ
อาทิตย์หน้าพี่ไม่ว่างอ่ะ คงไปกับหนูไม่ได้ ตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าการทำเรื่องเดิมๆกับคนใหม่ๆกลับทำให้ผมสนุกขึ้นหลายเท่าเลย
นัตตี้ หนูช่วยหาร้านขายยาแถวนี้ให้พี่หน่อยได้ไหม เหมือนพี่จะปวดกระเพาะเลยอะ
นี่พี่บอสหนูเองก็ปวดกระเพาะบ่อยๆเหมือนกันหัดอดทนซะบ้างสิเดี๋ยวมันก็หายเองนั่นแหละ
พี่ชอบปวดกระเพาะ งั้นต่อไปเนี้ยหนูจะใส่ยาไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกงของพี่ให้ทุกตัวเลยนะ
ตอนนี้ผมถึงคิดได้ ว่าคนที่ห่วงผมจริงๆคือ ตั๊กแฟนที่ผมคบมาตั้งหลายปี
เราเลิกกันเถอะ
ที่รักฟังพี่ก่อนสิพี่กับนัตตี้ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันด้วยนัตตี้เป็นคนมาอ่อยพี่เองอ่ะพี่ไม่ได้เป็นคนเริ่มซะหน่อยแล้วพี่ก็บอกนัตตี้แล้วหลังจากนี้ให้อยู่ห่างจากพี่ไว้ห้ามมายุ่งกับพี่เด็ดขาด เพราะตอนนี้พี่รู้แล้วไงว่าหนูเป็นคนที่รักแล้วก็หวังดีกับพี่คนเดียวถ้าหนูไม่เชื่อนะหนูดูนี่ได้เลย
ต่อไปนี้เราคุยกันเฉพาะเรื่องงานนอกนั้นงดคุยกันนะ
ตั้งแต่หนูคบกับพี่มา หนูไม่เคยหวั่นไหวกับผู้ชายคนไหนที่เข้ามาจีบหนูเลยสักคน
ดื่มน้ำอะไรไหม เดี๋ยวเราซื้อมาให้
ไม่เป็นไร ขอบคุณนะ
แถวนี้ไม่น่ามีรถนะครับ ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแฟนมารับอ่ะ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะ
ฮัลโหลพี่บอส พอดีว่าหนูมึนหัว น่าจะเป็นเพราะหนูดื่มที่บริษัทไปนิดนึงอ่ะ พี่ช่วยมารับหนูหน่อยได้ไหม
คือพี่ยุ่งอยู่อ่ะหนูหาวิธีกลับเองแล้วกันนะ
ช่วงนี้เหนื่อยจังเลย เบื่อ เมื่อไหร่เงินดิจิตอล10,000จะเข้าสักที
ยังจะได้อยู่อีกเหรอ
ตั๊ก พอดีว่าผมไปเที่ยวสำเพ็งมา ก็เลยซื้อน้ำหอมมาฝาก
เออ ขอบคุณมากนะไฟท์แต่ว่า ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก มันแพงเกินไปอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
โอเคครับ
นี่ทำไมต้องไปปฏิเสธเขาด้วยอ่ะ
นี่ฉันมีแฟนแล้วนะจะให้ฉันเนี่ยไปรับของจากผู้ชายคนอื่นได้ยังไง ฉันไม่ใช่คนที่เห็นแก่ได้สักหน่อย
แหม แกก็รับไว้ก่อน แล้วถ้าแกไม่ใช้อ่ะ นี่จ้ะเอามาให้ฉัน
ผู้หญิงยุคใหม่ ไม่ต้องง้อผู้ชาย ซื้อเองก็ได้ ไปกินชาบูดีกว่าไป
โอเค
ตั๊ก คือว่าผมชอบคุณอะ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาบริษัทแล้ว เป็นแฟนกับผมนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะ คือว่าฉันเพิ่งจะเลิกกับแฟนเก่าอ่ะ เลยอยากจะอยู่คนเดียวก่อน ฉันคงต้องขอเคลียร์ใจตัวเอง ฉันถึงจะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้
ที่รัก คือพี่ขอโทษนะ พี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว พี่ขอโทษจริงๆนะ ให้โอกาสพี่นะตั๊ก
กระจกที่มันแตกไปแล้ว ต่อใหม่ มันก็ไม่เหมือนเดิม มันมีรอยร้าว ความรู้สึกของคนเราก็เหมือนกัน ความสัมพันธ์ที่มันมีรอยร้าว ยังไงมันก็ต้องจบด้วยการเลิกกัน เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว จบกันแค่นี้เถอะ
ทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มี
ในขณะที่เรากำลังมองผู้หญิงคนอื่น ผู้ชายคนอื่นก็กำลังมองผู้หญิงของเราเหมือนกัน
เพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตาย